สวัสดีเด็กๆ ที่น่ารักของครูเบลทุกคนเลยค่ะ วันนี้เป็นวันอังคารแล้ว เราก็มาพบกันในห้องเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้วค่ะ เด็กๆคะ การเรียนออนไลน์อาจจะน่าเบื่อใช่ไหม แต่ถ้าเราตั้งใจเรียน ตั้งใจดูคลิป ตั้งใจทำงาน คะแนนของเราก็จะดี แล้วเราก็จะได้รับความรู้ด้วยนะคะเด็กๆ ครูเบลจึงอยากให้เด็กๆทุกคนตั้งใจเรียนออนไลน์กันก่อนนะ วันนี้เรื่องที่จะมาเรียนกับครูเบียร์นั่นก็คือ เรื่องนี้เลย 7.3 การวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัม โดยใช้เครื่องชั่งสปริง และ การคาดคะเนน้ำหนักเป็นกิโลกรัมค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะได้มารู้จักเครื่องชั่งสปริงกันด้วยนะ ซึ่งเด็กๆบางคนอาจจะเคยเห็นแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่ามันชั่งอย่างไร เดี๋ยวครูเบียร์จะพาเด็กๆไปดูคลิปวิดีโอก่อน ให้เด็กๆรู้จักเครื่องชั่งน้ำหนัก แล้วกลับมาตอบครูเบียร์ด้วยนะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะชวนนักเรียนมาชั่งข้าวสารถุงที่แสดงที่หน้าจอค่ะ ข้าวสารถุงนี้มีน้ำหนักเท่ากับลูกแก้วกี่ลูกคะ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับลูกแก้ว 20 ลูก และเท่ากับบล็อกไม้กี่อันคะ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับบล็อกไม้ 8 อันนั่นเอง แล้วถ้าข้าวสารเป็นถุงเดียวกัน ขนาดและน้ำหนักเท่ากัน เอ๊ะทำไมจำนวนลูกแก้วและจำนวนบล็อกไม้ไม่เท่ากันล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะลูกแก้วแต่ละลูกและบล็อกไม้แต่ละอันมีขนาดและน้ำหนักไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ วันนี้นักเรียนจะสามารถชั่งและอ่านน้ำหนักจากเครื่องชั่งสปริงเป็นกิโลกรัมได้ค่ะ จะเป็นอย่างไรเราไปเริ่มเรียนกันค่ะ เราทราบว่าข้าวสารถุงนี้หนักเท่ากับลูกแก้ว 20 ลูก และบล็อกไม้ 8 อัน แล้วเราจะทราบน้ำหนักของข้าวสารว่าหนักจริงเท่าไรได้อย่างไรล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะใช้เครื่องชั่งนี้ค่ะ นั่นก็คือเครื่องชั่งสปริงนั่นเองค่ะ เรามารู้จักเครื่องชั่งสปริงกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ
เครื่องชั่งสปริงมีหลายแบบ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักสูงสุดที่สามารถชั่งได้ เช่น 2 กิโลกรัม 3 กิโลกรัม 7 กิโลกรัม 15 กิโลกรัม 60 กิโลกรัม ส่วนประกอบสำคัญของเครื่องชั่งสปริงได้แก่ จานวางสิ่งของที่จะชั่ง และหน้าปัดเครื่องชั่ง ซึ่งหน้าปัดเครื่องชั่งประกอบด้วย เข็มชี้น้ำหนัก และตัวเลขแสดงน้ำหนัก ก่อนชั่ง จานอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เอียงด้านใดด้านหนึ่ง เข็มชี้น้ำหนักจะชี้ที่ตัวเลข 0 ตัวเลขแสดงน้ำหนัก 1 กิโลกรัม ตัวเลขแสดงน้ำหนัก 2 กิโลกรัม ตัวเลขแสดงน้ำหนัก 3 กิโลกรัม ตัวเลขแสดงน้ำหนัก 4 กิโลกรัม ตัวเลขแสดงน้ำหนัก 5 กิโลกรัม ตัวเลขแสดงน้ำหนัก 6 กิโลกรัม ตัวเลขแสดงน้ำหนัก 7 กิโลกรัม เครื่องชั่งสปริงนี้ชั่งน้ำหนักได้สูงสุด 7 กิโลกรัม เข็มชี้น้ำหนักเคลื่อนที่จากตัวเลข 0 ไปที่ตัวเลข 3 แสดงว่าแตงโมหนัก 3 กิโลกรัม เข็มชี้น้ำหนักเคลื่อนที่จากตัวเลข 0 ไปที่ตัวเลข 2 แสดงว่าข้าวสารหนัก 2 กิโลกรัม
นักเรียนรู้จักเครื่องชั่งสปริงกันแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนดูเครื่องชั่งสปริงที่อยู่บนโต๊ะครูสิคะ นักเรียนทราบไหมคะ ว่าเครื่องชั่งสปริงที่อยู่บนโต๊ะของครู แสดงตัวเลขใดถึงตัวเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะ แสดงตัวเลข 0 ถึงตัวเลข 15 นั่นแสดงว่าเครื่องชั่งสปริงเครื่องนี้ สามารถชั่งน้ำหนักได้ไม่เกินเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ชั่งได้ไม่เกิน 15 กิโลกรัมนั่นเอง แล้วก่อนการชั่งเข็มชี้น้ำหนักต้องชี้ที่ตัวเลขใดคะ เก่งมากค่ะ ต้องชี้ที่ตัวเลข 0 นั่นเอง และจานรองต้องไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะ เรามาลองชั่งแครอทที่อยู่บนโต๊ะครูกันค่ะ ว่าแครอทจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ เราไปชั่งกันเลยค่ะ นักเรียนดูที่หน้าปัดนะคะ หน้าปัดของเครื่องชั่งสปริง ตอนนี้เข็มชี้น้ำหนัก ชี้ที่ตัวเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้ที่ตัวเลข 1 แสดงว่าแครอทหนัก 1 กิโลกรัมนั่นเอง แล้วเรามาลองชั่งข้าวสารนะคะ ว่าข้าวสารจะหนักเท่าไหร่ นักเรียนลองทายสิคะ นักเรียนดูที่หน้าปัดของเครื่องชั่งเลยนะคะ เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลขใดคะ เก่งมากค่ะ เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลข 3 แสดงว่าข้าวสารถุงนี้หนัก 3 กิโลกรัมนั่นเอง นักเรียนคนใดทายถูกเก่งมากๆเลยนะคะ จากการชั่งแครอทและข้าวสาร แครอทหนัก 1 กิโลกรัม ข้าวสารหนัก 3 กิโลกรัม แล้วนักเรียนคิดว่าแครอทและข้าวสารอะไรเบากว่ากันคะ เก่งมากค่ะ แครอทเบากว่าข้าวสารนั่นเอง เรามาดูกันต่อเลยค่ะ นักเรียนดูภาพที่หน้าจอนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีเครื่องชั่งสปริงอยู่2เครื่องใช่ไหมคะ แล้วเครื่องชั่งสปริง2เครื่องนี้กำลังชั่งอะไรอยู่คะ เก่งมากค่ะกำลังชั่งปลาและปูอยู่นั่นเอง นักเรียนดูสิคะว่าปูมีน้ำหนักเท่าไหร่ เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลขใดคะ เก่งมากค่ะ เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลข 7 ดังนั้นปูหนัก 7 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ แล้วถ้าปลาและปูมีน้ำหนักรวมกัน 10 กิโลกรัม ปูหนัก 7 กิโลกรัม แล้วปลาล่ะคะ จะหนักเท่าไหร่ นักเรียนคนใดทราบบ้างคะ 7 กิโลกรัม รวมกับกี่กิโลกรัม เท่ากับ 10 กิโลกรัมคะ เก่งมากค่ะ 7 กิโลกรัม รวมกับ 3 กิโลกรัม เท่ากับ 10 กิโลกรัม ดังนั้น ปลาหนัก 3 กิโลกรัมนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ สรุปได้ว่าน้ำหนักที่อ่านได้จากการชั่งสิ่งของต่างๆ บนจานของเครื่องชั่งสปริง เป็นน้ำหนักที่มีหน่วยเป็นหน่วยมาตรฐานนะคะ และเครื่องชั่งสปริงแต่ละเครื่องชั่งน้ำหนักได้สูงสุดแตกต่างกันค่ะ เราได้เรียนรู้การชั่งกันไปบ้างแล้ว เดี๋ยวเรามาประลองความรู้กันหน่อยนะคะ จากที่เรียนมา นักเรียนจะสามารถโยงเส้นจับคู่น้ำหนักได้หรือไม่ โดยครูจะขึ้นภาพที่หน้าจอ แล้วครูจะนับ1ถึง10 แล้วบอกหมดเวลา ให้นักเรียนรีบคิดคำตอบเลยนะคะ เราไปดูภาพที่หน้าจอกันเลยค่ะ ครูจะเริ่มนับแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หมดเวลา เราไปเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนดูที่สับปะรดนะคะ เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะ เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลข 8 ดังนั้นสับปะรดหนักกี่กิโลกรัมคะ เก่งมากค่ะ สับปะรดหนัก 8 กิโลกรัมนั่นเอง เราสามารถโยงเส้นจับคู่ได้แบบนี้ค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ เราไปดูกันต่อเลยค่ะ ภาพต่อไปคือภาพขนุน นักเรียนดูสิคะ เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลขใดคะ เก่งมากค่ะ เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลข 12 ดังนั้นขนุนหนักกี่กิโลกรัมคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ขนุนหนัก 12 กิโลกรัมนั่นเอง เราสามารถโยงเส้นจับคู่ได้แบบนี้ค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปคือการชั่งอะไรคะ เก่งมากค่ะ คือการชั่งข้าวสารนั่นเอง นักเรียนดูที่เข็มชี้น้ำหนักนะคะ ว่าเข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะ ชี้ที่ตัวเลข 15 ดังนั้นข้าวสารหนักกี่กิโลกรัมคะ เก่งมากค่ะข้าวสารหนัก 15 กิโลกรัม เราสามารถโยงเส้นจับคู่ได้แบบนี้ค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ เรามาดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ เป็นการชั่งอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการชั่งฟักทอง นักเรียนดูสิคะว่าเข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะ ชี้ที่ตัวเลข 9 ดังนั้นฟักทองหนักกี่กิโลกรัมคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ฟักทองหนัก 9 กิโลกรัมนั่นเอง เราสามารถโยงเส้นจับคู่ได้แบบนี้ค่ะ นักเรียนคนใดช่วยครูตอบและตอบได้ถูกทั้งหมด เก่งมากๆเลยนะคะ ครูขอปรบมือให้เลยค่ะ วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องการใช้เครื่องชั่งสปริง ก่อนชั่งสิ่งของเข็มชี้น้ำหนักอยู่ที่ตัวเลข 0 เมื่อชั่งสิ่งของจะอ่านน้ำหนักโดยดูตัวเลขที่เข็มชี้น้ำหนักค่ะ นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่มสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เราได้ไปรู้จักเครื่องชั่งสปริงแล้วใช่ไหม มาดูกับครูเบียร์อีกหนึ่งรอบ ส่วนประกอบของเครื่องชั่งสปริง ด้านบนเราจะเรียกว่าจานวางสิ่งของที่จะชั่งนั่นเอง ส่วนนี้ก็คือหน้าปัดเครื่องชั่ง ตัวเลขที่อยู่ในหน้าปัดนั่นก็คือตัวเลขแสดงน้ำหนัก ก็ขึ้นอยู่ว่าเครื่องชั่งนี้แสดงน้ำหนักเท่าไหร่มากที่สุด อย่างเครื่องชั่งนี้ก็คือเลข 7 แสดง 7 กิโลกรัมนะคะ แล้วเข็มนี้ก็คือเข็มชี้น้ำหนักนั่นเอง ตัวอย่างนะคะ ก่อนที่เราจะวางสิ่งของ เข็มจะอยู่ที่ตัวเลข 0 แต่ครูเบียร์วางส้มโอไปแล้ว 1 ผล หลังจากที่วางส้มโอแล้ว เข็มชี้ไปที่ตัวเลข 3 แสดงว่าส้มโอหนัก 3 กิโลกรัม นั่นเองค่ะเด็กๆ เราไปดูแบบฝึกหัดที่เราจะทำกันในวันนี้ แบบฝึกหัดหน้าแรกในวันนี้นะคะ นั่นก็คือแบบฝึกหัดหน้า 175 ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดหน้า 175 เขาให้เราทำอะไรนะ แบบฝึกหัดที่ 7.3 การวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัม โดยใช้เครื่องชั่งสปริงนั่นเองค่ะ เด็กๆมาดูพร้อมๆครูเบียร์นะ ข้อที่ 1 เขาให้เราเติมคำตอบค่ะ เราจะดูจากเครื่องชั่ง เข็มชี้ที่ตัวเลขใด แสดงว่าสิ่งของนั้นหนักเท่าจำนวนนั้นนั่นเอง อย่างแอปเปิลหนักเท่าไหร่เรามาดู เข็มชี้ที่เลข 1 ใช่ไหมคะ นั่นก็คือแอปเปิลหนัก 1 กิโลกรัม กจุดย่อมาจากกิโลกรัมนะเด็กๆ ส่วนข้อต่อไปเด็กๆก็ดูที่เข็มได้เลยค่ะ ไม่ยากเลย ทำให้ครบเลยนะ และก็ตอบสิ่งที่เขาถามให้ครบด้วยค่ะ ต่อไปหน้า 176 176 เขาบอกว่าให้เราเขียน เข็มชี้น้ำหนักบนหน้าปัดที่กำหนดให้ ครูเบลมีตัวอย่างข้อแรกเขาบอกว่าเกลือและน้ำตาลมีน้ำหนักเท่ากันเลยนะ เรามาดูก่อนว่าเกลือเราหนักเท่าไหร่ เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่เลข1ก็แสดงว่าหนัก1กิโลกรัมน้ำตาลมันหนักเท่ากันแล้วก็ ชี้ที่เลข1ได้เลยค่ะ ข้อต่อไปเด็กๆอ่านก่อนนะและก็วาดเข็มชี้น้ำหนักได้เลยค่ะ แบบฝึกหัดหน้าต่อไปที่เราจะทำนั่นก็คือ หน้า177ข้อ3เขาบอกว่าให้เราโยงจับคู่ผักผลไม้ กับเครื่องชั่ง มีเครื่องชั่ง3เครื่องผลไม้3ชนิด เรามาดู เขาบอกว่ากำหนดให้สับปะรดเบาที่สุด และฟักทองหนักที่สุด เด็กๆก็ดูแต่ละเครื่องชั่งว่ามี จำนวนเท่าไหร่บ้างเข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลขใดบ้าง เครื่องชั่งแรกก็คือชี้ที่เลข2เครื่องชั่งที่2ชี้ที่เลข3และเครื่องชั่งที่3ชี้ที่เลข1นั่นเอง จากที่เขากำหนดมาให้เขาบอกว่าสับปะรดเบาที่สุดแสดงว่าสับปะรดต้องโยงคู่กับเครื่องชั่งไหนเด็กๆเบาที่สุดเลยใน3เครื่องชั่งนี้นั่นก็คือ1กิโลใช่ไหมเด็กๆก็โยงสับปะรดให้ตรงกับเครื่องชั่งที่เบาที่สุดเลยง่ายมาก ฟักทองกับแตงโมเด็กๆหาคำตอบเองนะคะ ข้อที่4เขียนเข็มชี้น้ำหนักของสิ่งของต่างๆบนหน้าปัดแล้ว ตอบคำถามนะคะ เขากำหนดให้เด็กๆดูกำหนดให้เงาะหนัก1กิโลกรัม เงาะหนัก1กิโลกรัมเด็กๆก็วาด เข็มชี้น้ำหนักที่เลขอะไรลูกหนัก1ก็ชี้เลข1ได้เลย เขาบอกว่าส้ม หนักมากกว่าเงาะ4กิโลกรัม แล้วส้มจะหนักเท่าไหร่นะเงาะหนัก1แต่ส้มหนักมากกว่า4เราจึง นำ1บวกกับ4อ๋อ1บวกกับ4เป็นเท่าไหร่คะ เก่งมาก5นั่นเองแสดงว่าส้มหนัก5กิโลกรัมหนัก5กิโลกรัมเข็มชี้น้ำหนักก็ชี้เลขอะไรเลย เลข5นั่นเองก็เด็กๆก็วาดเลยค่ะ แก้วมังกรเบากว่าส้ม3กิโลกรัม เด็กๆหาคำตอบของแก้วมังกรเอง และก็วาดเข็มชี้น้ำหนักได้เลยนะคะ อย่าลืมตอบคำถามที่เขากำหนดมาให้ครบด้วย ต่อไปหน้า178แล้ว แบบฝึกหัดที่ 7.4 การคาดคะเนน้ำหนักเป็นกิโลกรัม ในเรื่องนี้เราจะต้อง คาดคะเนนะคะ อย่าง ข้อ 1 เขาให้เราคาดคะเนน้ำหนักโดยเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของที่กำหนดให้ แล้วเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง เรามาดูเครื่องชั่งนี้ ตอนนี้เครื่องชั่งชี้ ที่ เครื่องชั่ง เข็มชี้ที่เลขอะไรคะ เลข1แสดงว่ามีสิ่งของอยู่เนี่ยหนัก1กิโลกรัม แล้วเขาให้เราคาดคะเนน้ำหนัก กะละมังโดยที่ไม่มีสิ่งของอยู่ข้างในล่ะ มันจะต้องหนักกว่าหรือเบากว่า เด็กๆคาดคะเนว่าอย่างไรคะ ถ้ามีสิ่งของอยู่ข้างในกะละมัง หนัก1กิโลกรัม แต่ถ้าไม่มีสิ่งของล่ะ กะละมังอย่างเดียวมันต้องเป็นยังไงล่ะลูก เป็นไงคะ เก่งมาก เบากว่าแน่นอน เด็กๆก็ ทำเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมที่กำหนดเลยค่ะ ข้อต่อไปเด็กๆก็คาดคะเนฟักทอง และก็ผักนะคะ ดูดีๆนะ เขาถามอะไร แล้วก็ทำเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ และหน้าสุดท้ายของวันนี้แล้วนั่นก็คือหน้า 179 เขาให้เราเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง เรามาดู เครื่องชั่งแรก เขาบอกว่าตอนนี้เขาชั่งตะกร้าอย่างเดียว หนักเท่าไหร่คะ เด็กๆดูเข็มชี้น้ำหนัก ชี้ไปที่เลข1ใช่ไหม แสดงว่าหนัก1กิโลกรัม แล้วเขาให้เราคาดคะเนน้ำหนัก ตะกร้าที่มีผลไม้ หลากหลายอยู่ในตะกร้าเลย มีผลไม้หลายชนิดเลย ว่ามันจะหนักกว่าหรือเบากว่า1กิโลกรัม ลองคาดคะเนสิคะ ถ้าตะกร้าอย่างเดียว หนัก1กิโลกรัมแล้ว แต่มีผลไม้อีกหลากหลายชนิดเลยเด็กๆ ใส่ลงไปในตะกร้าเนี่ย มันจะหนักกว่าหรือเบากว่า ติ๊กตอกติ๊กตอก เด็กๆคาดคะเนแล้ว คาดคะเนเหมือนครูเบียร์แน่นอน มันก็จะต้องหนักกว่า เพราะมันใส่สิ่งของเข้าไปอีก พอขึ้นไปใน เครื่องชั่งมันจะต้องหนักกว่าแน่นอน เด็กๆก็ทำเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ ข้อต่อไป เด็กๆก็คาดคะเนให้ครบนะคะ วันนี้เรามีการบ้านตั้งแต่หน้า 175 176 177 178 179 ขอให้เด็กๆค่อยๆทำ ค่อยๆอ่านนะคะ เรื่องนี้ไม่ยากเลย และถ้าบ้านใครที่มีเครื่องชั่งสปริง เด็กๆลองนำ สิ่งของไปชั่งแล้วดูเข็มชี้น้ำหนัก และบอกพ่อแม่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าบ้านใครยังไม่มี เราก็ดูคลิป ที่ครูเบนนำมา ก็จะรู้จักเครื่องชั่งเหมือนกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ